หลักสูตรพุทธศิลปกรรม วัดป่าพิมลมังคลาราม รุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นหลักสูตรพิเศษนะครับ ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม มูลนิธิวัดป่าพิมลและกลุ่มดีไซน์วัดนะครับ ได้ร่วมกันที่จัดทำหลักสูตรขึ้นมา สำหรับโครงการสร้างอุโบสถเรืองแสง เอ ไอ แห่งแรกของโลกนะครับ ซึ่งเป็นดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีญาณวิเทศ ในระหว่างการสร้างอุโบสถเรืองแสง เอ ไอ แห่งแรกของโลก ที่จะเกิดขึ้นวัดป่าพิมลมังคลารามแห่งนี้นะครับ ในระหว่างการสร้างเนี่ยมันจะมีอยู่การสร้างนั่นก็คือดำริที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านดำริว่าโครงการสี่สร้างหรือโครงการสี่สอนั่นก็คือการสร้างวัด สร้างชุมชน สร้างงานและสร้างคน นะครับ โดยศูนย์พุทธศิลปกรรมวัดป่าพิมลมังคลาราม รุ่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นหลักสูตรที่เราจัดทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ โดยหลักสูตรในครั้งนี้นะครับ ได้ทำหลักสูตรขึ้นมา แปดร้อย ชั่วโมง แปดร้อย ชั่วโมงนี้ถามว่าหลักสูตรนี้จะทำให้ ผู้ที่มาเรียนเนี่ย ตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ไม่มีความรู้หรือไม่มีประสบการณ์ทางด้านศิลปะมาเลยก็สามารถเรียนได้ โดยหลักสูตรนี้นะครับ เปิดหลักสูตรตั้งแต่ เด็กที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงผู้ที่สูงอายุ ก็สามารถที่จะเรียนหลักสูตรนี้ร่วมกันได้ โดยหลักสูตรนี้เปิดโอกาสให้กับทุกๆท่าน ที่จะได้มาเรียน โดยการเรียนครั้งนี้นะครับ เป็นการเรียนฟรี นะครับ แปดร้อย ชั่วโมงเนี่ยถามว่า ผู้ที่มาเรียนเนี่ยจะได้อะไรกลับไป ผู้ที่มาเรียนนะครับ จะได้ทั้งความรู้ ทางด้านศิลปะพุทธศิลป์ จิตรกรรมไทย ประติมากรรมไทย รวมไปจนถึงการสร้างสรรค์เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นกว่า แปดร้อย ชั่วโมงนะครับ โดยจะแยกแผนกออกเป็น สาม แผนก นั่นก็คือ หนึ่ง แผนกจิตรกรรมไทย หรือช่างเขียนนะครับ แผนกจิตรกรรมไทยหรือช่างเขียนเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่การวาดลายไทยพื้นฐาน ไปจนถึงการสร้างสรรค์ ศิลปกรรมไทย สี่ หมวดนะครับ ถามว่าลายไทย สี่ หมวดที่เป็นหัวใจสำคัญของงานจิตรกรรมไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หมวดกนกนะครับ นาลี กระบี่ คัชชะ ซึ่งสี่หมวดเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้ที่ได้เรียนรู้เนี่ย ได้ ฝึกทางด้านทักษะนะครับฝึกทางด้านความเข้าใจความงามและอารมณ์ของ ลายเส้น ซึ่งเป็นหัวใจหลักของงานจิตรกรรมไทย นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการเรียนต่อยอดไปสู่หมวดของประติมากรรมไทยนั่นก็คือแผนกที่สองประติมากรรมไทยหรือช่างปั้น ในแผนกช่างปั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลักสูตรกว่าสามร้อยชั่วโมงเหมือนกับหลักสูตรจิตรกรรมก็เริ่มตั้งแต่ลายไทยสี่หมวดแต่ทีเนี้ยในหมวดของประติมากรรมเนี่ยมันจะเป็นการปั้นขึ้นมาซึ่งเราจะต้องรู้ทั้งน้ำหนักระยะ layer ของฟอร์มรูปทรงต่างๆนะครับมันก็จะต่างกับการเขียน ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นงานนูนต่ำนูนสูงหรือลอยตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเป็น ผลงานพุทธศิลปกรรมได้นะครับและแผนกที่สามนั่นก็คือหมวดพุทธศิลป์สร้างสรรค์เนี่ยจะเรียนกันอย่างเข้มข้นนะครับซึ่งเป็นการเรียนขั้นสูงนะครับ โดยทางหลักสูตรเนี่ยจะ พิจารณาว่า ผู้เรียนท่านใด จะ เก่งในด้านจิตรกรรมไทยหรือว่าจะเก่งในด้านประติมากรรมไทยเราก็จะจำแนกแยกประเภทออกมาว่าผู้เรียนมีความสามารถมีความถนัด ระหว่างจิตรกรรมไทยหรือประติมากรรมไทย หลังจากนั้นเมื่อแยกประเภทผู้เรียนได้แล้ว เราก็จะ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้สร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรม ประติมากรรม ซึ่งจะเป็นการสร้างสรรค์ ใน ระดับที่สูงขึ้นนั่นก็คือการสร้างสรรค์ที่ออกมาเป็นรูปแบบเฉพาะตนนะครับไปจนถึงการสร้างสรรค์พุทธศิลป์ที่เป็นระดับสากลซึ่งทั้งหมดของหลักสูตรพุทธศิลปกรรมแปดร้อยชั่วโมงเนี่ย ถือว่าเป็นหลักสูตร ที่จะทำให้ตั้งแต่ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะเลย หรือว่ามีพื้นฐานมาบ้างแล้วจะต่อยอดนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยที่มีความสนใจและเรียนจนผ่านหลักสูตรจริงๆเนี่ยจะได้ทั้งด้านทักษะฝีมือนะครับและก็ด้านทักษะประสบการณ์ในการสร้างสรรค์งานพุทธศิลป์ อันเนี้ยกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้นะครับไป เรียนในระดับวิชาชีพหรือว่าระดับตั้งแต่ไปจนถึงมหาลัยนะครับก็จะเป็นพื้นฐานในตัวเดียวกัน ไม่ว่า เด็กนักเรียนท่านไหนเนี่ยก็จะมีความชอบหรือว่า มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเรียนในด้าน ศิลปะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ปวช ปวส หรือว่าระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ไปจนถึงปริญญาเอกเนี่ยก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับจาก หลักสูตรเนี้ยไปต่อยอดได้นะครับ ไปจนถึงไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมผลงานนะครับ ให้เป็นเกียรติประวัติ หรือว่ารวบรวมใน portfolio ของตัวเอง ที่จะสามารถนำไป เสนอต่อสถาบันที่ท่านจะเรียนได้นะครับ นั่นก็เป็นประโยชน์อีกหนึ่งด้านนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาเรียนเพื่อประกอบอาชีพ ก็สามารถทำได้อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะงานพุทธศิลปกรรมไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ประเทศไทยของคนไทย นะครับ มันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่จะนำไปสู่สายตาชาวโลกได้นะครับ ในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่จะนำไปทำเป็นของที่ระลึกหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้และเป็นอาชีพที่มั่นคง ของผู้ที่เรียนได้ โดยเฉพาะหลักสูตรพุทธศิลปกรรมวัดป่าพิมลมังคลารามรุ่นที่หนึ่งในครั้งนี้นะครับ พิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าในการเรียนหลักสูตรครั้งนี้นะครับ เมื่อผู้ที่เรียนจบเนี่ย ทางวัดและโครงการสร้างอุโบสถเรืองแสง เอ ไอ แห่งแรกของโลกนะครับ จะมีการคัดสรร นะครับ คัดเลือกผู้ที่ มีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถ และมีใจรักที่อยากจะร่วมกันสร้างวัดป่าพิมลมังคลาราม หรือว่าอุโบสถเรืองแสง เอ ไอ แห่งแรกของโลกนะครับ ก็จะมีการพิจารณาเป็นพิเศษ เพื่อที่จะปั้นผู้คนเหล่านี้ ให้มาเป็นช่างมืออาชีพได้ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะเป็นโครงสร้างสี่โครงสร้างนั่นก็คือ สี่โครงสร้างสี่สอหรือโครงสร้างสี่สร้าง ก็คือการสร้างวัด สร้างชุมชน สร้างงานสร้างคน นะครับ ซึ่งมันจะก่อเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างมากนะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนนะครับ โดยในครั้งนี้นะครับก็ เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจนะครับ และมีความสะดวกที่อยากจะมาเรียนพุทธศิลปกรรม วัดป่าพิมลมังคลารามหลักสูตร แปดร้อย ชั่วโมง ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาสมัครได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ โดยหลักสูตรเนี่ยจะเริ่มต้นการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไปนะครับ โดยการเรียนหลักสูตรในครั้งนี้จะเป็นการเรียนเรียนหลักสูตรในภาคค่ำนะครับ อย่างเช่นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะเรียนตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นนะครับ ไปจนถึง สองทุ่มนะครับ และวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเปิดให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมาเรียนได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะครับ จนถึงเวลา สองทุ่ม ก็คือสามารถที่จะ เลือกเรียนได้นะครับ โดยการจะเก็บ เป็นรายชั่วโมง เมื่อผ่าน แปดร้อย ชั่วโมงเนี่ยก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยจบหลักสูตร ก็จะได้รับใบรับรองนะครับ ออกโดยมูลนิธิวัดป่าพิมลมังคลาราม และโครงการสร้างโอสถเรืองแสง เอ ไอ แห่งแรกของโลกนะครับ การันตีให้กับผู้ที่มาเรียน ได้นำไปใช้ประกอบวิชาชีพในอนาคตได้ ก็ขอเชิญชวนผู้ที่มีความสนใจนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี จนถึงระดับผู้สูงอายุเลยนะครับ ที่อยากจะมาเรียน เราเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกท่านได้เข้ามาเรียน ณ ศูนย์การเรียนรู้พุทธศิลป์วัดป่าพิมลมังคลารามแห่งนี้นะครับ โดยจะเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้เป็นต้นไป ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ